อืมหมู่นี้ โอ้โห ดูขา อือหือ หาตองดูดอกนี้สิ โอ้ย สวยด้วย ไม่ต้องใหญ่ปะ นี่ สองดอก ผึ้งหวาน อือหือทางอีกแล้วจ้ะ เออ ไอก็บ่จำเป็นต้องเข้ามาแล้วมั้ง ในโคก นี่ค่ะ สองดอกจ้ะ สองดอก หนึ่งดอกเนาะ มาตัวนี้ก่อน มาดูตัวนี้ก่อน ก็น่ารักมาก อุบอิบ อุบอิบ อุบอิบมาก โอ้พุ่นอีกดอกหนึ่งจ้ะ มานี่ มึงจ้ะ ผึ้งหวาน อ้วนไหม อ้วนมากเนาะ นี่คือ มันปูจ้ะ บ่เป็นท่าละ ให้สิให้เบิ่งตรงนี้บาทนี่ ย่างมา ตรงที่ เอ่อ เกือบถึงรถเหยียบนะเมื่อกี้นี้ ตรง <laughs> ออกกลางทางอะไรอีกดอกนึงไอคิดว่า ถ้าแม่นเด้อ อันนี้อีกหนึ่งดอก สองดอกกุจีกินไป นี่ค่ะ ปลาตุมุตุมิแท้ อ้าวใส่อีกแล้วเมื่อกี้นี่ นี่อีกหนึ่งดอก นี่จ้ะ หนึ่งดอก อ่ะเอาได้แต่ขา ใส่อีก มีอีกไหม มีอีกหนึ่งดอก ใช่ไหม อ๋อ ใช่ไหมนี่ อ๋อ ประมาณเจ็ดเบื่อ สิเบิ่งดอกนี่ <laughs> ข้างทางอีกแล้วนี่ค่ะ โอ้ย นี่กำลังเกิดเลย อือหือ ถึกแมงกัดหรือยังนี่ บ่ได้แล้วจ้ะ หัวได้ไหม บ่ได้ละ นี่จ้ะ มาดูตัวนี้ตัวนี้ นี่ค่ะ ได้ไหมน้อนี่ บ่ได้แล้วจ้ะ อีกหนึ่งดอก มองนี่ โอ้ย ตายหมดเลย เกิดกลางทางแบบนี้ มารอดจ้ะ พุ่นอีก โผโผโผ พุ่นพุ่นพุ่น อย่าจอดอยู่พุ่น แม่นบ่นี่ แม่นบ่ เบิ่งเด้อ กลางทางแบบนี้มันรอดได้จังได๋พี่น้องมื้อนี้ ป๊าด จะแม่นมีความสามารถเนาะเฮ็ดเอ้ย เบิ่งนี่ รอดไหม บ่รอดปอดบักใหญ่เลย โอ้โห เสียดายเนาะ ทางอีกแล้ว <laughs> โอ้ นี่ สิเต็มโคเลยเด้อจ้าเด้อ สิตัดขาให้ดูนะคะ เห็ดผึ้งขาน้ำตาล เอาค่ะ งามสุดของวันนี้ ความขาเลี้ยวขาเลี้ยว ขาเลี้ยวสุด ขาเลี้ยวเลี้ยว นี่ อือหือ ขออนุญาตถ่ายรูปนางก่อนเด้อนางงาม นี่ค่ะ มีอีกไหม เอาเห็นเห็ดหนังไก่เดี๋ยวจะเดี๋ยวมากินอย่างนี้เนาะหนังไก่ เลี้ยวมาเบิ่งตรงนี้ คิดว่าแม่นนะ ต้องใช่แน่ๆแหละ เห็ดผึ้งหลอด ไปต่อปาดพี่น้องเอ้ยแป๊บเดียว แป๊บเดียวอีหลีเลยนี่ไอเปิดชีเบเข้ามายังบ่ฮอดชั่วโมง สิเต็มแล้ว แต่ก็จะย้ายป่า ย้ายเพื่อบ่รู้จ้ะเป็นแบบนี้แหละคนเนาะ มีพออยู่แล้วก็อยากไปอีก เออทั้งที่ย่างยังบ่ได้ครบเลยจ้ะตรงนี้นะ ตรงพูนก็เป็นป่ายังบ่ครบจ้ะแต่ก็จะย้ายเนาะ เดี๋ยวสิตัดขาก่อนจังหน่อย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นางหลอดของอายมันลี่จ้า มันก็จะบ่โดดเด่น เบิ่งนี่ หลอดสีเอ้ย ความอวบบ่มีเลย ใส่อีกละดอกเดียวนี่เหรอ ไปค่ะ อืม ดูดอกนี้สิ โอ้ย สวยด้วยไม่ต้องย้ายป่าหรอกเนาะ ถ้าไปย้ายลงมาหาน้ำเฮานี่เป็นหยัง เบิ่งนี่มีแต่อันงามๆตะปุจะปิเต็มอยู่ ไอ้สิให้เบิ่งแค่ แค่ขาเนาะ คือไอออนซอนที่ไอให้เบิ่งนี่เบิ่งนี่ เบิ่งขานี่ เบิ่งขานี่ ขาตัวนี้ได้ไหม อือขาอ้วนด้วยนะ ถ้ามีดอกนี่คงงามเนาะ เลยจ้ะ แล้วไอก็เห็นดอกอีกอยู่พูนพวกพี่น้องเห็นบ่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  ไปค่ะ เห็ดเพิ่น เกาลักเบิ่งขา โอ้โหย นี่อีก อือหือ พี่น้องดูดอกนี้ดอกนี้ ดูขานาง ดูขานาง ช่างงามมาก กลับมาข้างทางอีกแล้ว ตรงนี้มันจะพลาดไหมพี่น้องว่ามันใช่ไหม ใช่ไหมเนาะโอ้ยตายเบื่อจ้ะ จอดเลย เห็ดผึ้งหลอดของเรา ได้แต่หัวเนาะ บ่ได้ซ้ำจ้ะ เอาไว้ให้เพื่อนร่วมโลก นี่ ใบไม้หรือว่าอะไรเอ่ย ใบไม้หรืออะไรเอ่ย ไม่ใช่จ้ะ นี่ดูขา อือหือ หาต่อ โอ้โห เห็นติดกันมากเลยพี่น้องจ้ะ ไม่อยากกลับเลย ฝรั่งเศส เหตุการณ์ทุกอย่างกำลังดีเบิ่งขาเบิ่งขามาดูขา มาดูขานี่ มาดูขาตัวนี้ก่อน ก่อนที่จะเห็นแบบเพื่อนมันเราก็ต้องเจอขาก่อนจ้ะ อีหลีเลย <laughs> ด้วยความที่ตาเราไม่ดีเนาะ ตาเซ่อ พี่น้องเบิ่งขา บ่เอาจ้ะ ตรงนี้มีคนมาหาแล้วจ้ะ นี่เนาะ คือร่องรอยจ้ะ อันนี้คือบ่แม่นสัตว์กินมันเป็นเอ่อคนตัดเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทางอื่นเนาะจ้ะเนาะ นั่นคือบ่แม่นหามื้อนี้ดอก เบิ่งทรงแล้วเป็นหาเมื่อวาน มาดูตัวนี้ เมื่อวานหรือเมื่อก่อนพุ่นแหละ เพราะว่าเป็นหอยตัดที่แบบแห้งแล้ว ได้ไหม อือหือ ได้สิคะ ได้ไหมคะ เดี๋ยวไอ้สิตัดให้เบิ่งนะจ๊ะเด้อ อีกจักหน่อยเนาะ แล้วสิเอาอันนี้ออกเนาะ เอาบ่ แข็งอยู่เด้ เดี๋ยวเอาเบิ่งหัวก่อนเด้อ ได้อยู่จ้ะ เอาเนาะ ไอ้คิดว่าเดินสิบคนกะ ยังมีเห็ดให้เก็บเพราะว่าหยังบ่ ป่ามันใหญ่จ้ะ ป่าใหญ่มาก แต่ว่าหลงเพราะมันเป็นป่าแบบเรียบๆ ลาจ้า เบิ่งนี่ อือหือ ขาบ่ได้ ไว้สัตว์กินซะ ไปต่อ ทางนี้ คิดว่าไม่มีคนเดินต้องทางนี้ อันนี้เป็นหอย หอยคนย่างเนาะ คนจะมักเดินตามทางเนาะ ไอ้คิดว่านะ เขาก็แหวกมา ตรงที่บ่มีคนย่างพุ่นแล้วเจ้าเนาะ จะแม่นโปสมพอได้เต็มคุคุมื้อ <laughs> เห็ดหยังเนาะนี่เนาะ เห็ดหยังนี่ เห็ดดำดำบ่รู้จ้ะเบิ่งนะ นี่ตายเบื่อนี่จอดเลยเดี๋ยวนี้นะ เห็นบ่ เห็นน้องไหม เห็นน้องไหม <laughs> นี่ค่ะ หลอดสีเพิ่นหลบ อืมบ่ได้จ้ะ ได้แต่หัวเดี๋ยวค่อยตัดให้เบิ่งเนาะ ได้แต่หัว อันนี้ก็จะเป็นเห็ดผึ้ง เกาลัด เห็ดผึ้งน้ำตาล เห็ดผึ้งอร่อย น้ำตาลหรือขาแดงนั่นแหละจ้ะ อันเดียวกันเนาะ ได้เก็บเห็ดผึ้งงามเด้อมื้อนี้เด้ออ้ายเด้อ นี่จ้ะ เกาลัดเกาลัด เห็ดผึ้ง อร่อย พุ่นอีกจ้ะ ดอกนี้แก่แล้วเดี๋ยวมาดูดอกนี้ เห็ดผึ้ง เห็นบ่แบบนี้มันบ่ค่อยมีคนย่างมันก็ บ่มีคนพ้อจ้ะนี่ ขนาดอ้ายยังบ่อยากย่างเลย คนอีกคนสู้ อันนี้พ่อนี่ไอคิดว่า อันนี้แม่ โอ้นี่อีกจ้า รอดไหมตัวนั้น พุ่นบ่รอดแน่เลยอ่ะ มีอีกไหม แนมเลยตานะ มาเบิ่งตัวนี้ ได้ไหม แล้วซาดจ้ะ แล้วซาดแล้วซาด นี่เด้ อันนี้ได้อยู่ได้แต่หัวก็เอาเนาะ คุณเด้ คุณอ้ายนี่อันนี้อ้าย ในครอบครัวเลยอยู่นี่ บ่มีแบบหลานเนาะเบิ่งนะ บ่ได้แล้วจ้ะ มีอีกไหมเห็ดผึ้งหลอดของอ้ายไหม เห็ดผึ้งหรือว่าเห็ดไข่มุกเนาะนี่ ต้องดูใกล้ๆ เห็ดผึ้งจ้ะ โอ้โหน่ารักมากอะ แล้วสิไปป่าไหมทำไมเธอหนึ่งกะพ่ออีกเห็ดนี่เสียบ่เคยบอกว่าไอ้ย่างบ่ได้ทั่วเนาะ พูนพูน พูน นี่ค่ะ นี่ โอ้โหงามมากเลยพูนอีกดอกจ้ะ อืมบ่ได้ได้แต่หัว ได้แต่หัวเอาแต่หัว เดี๋ยวค่อยตัดเนาะมีดอยู่ใต้แล้วจ้ะอยู่ใต้คุ อยู่ใต้คุ คุณจ้าเห็นไหม เห็นหลอดสีของอายปะจ๊ะ นี่ค่ะ หลอดสี อืม มีอีกไหม โอ้ยหัวส้ม เพิ่งพ่อ นี่จ้ะ ตอนนี้เห็นหลอดสีของอายปะจ๊ะ ขึ้นมาต้อนรับจ้ะ แม่จะกลับแล้วนะลูกนะไปเมื่อน้ำกัน หลอดสีของแม่ โอ้ย ผู้ผู้ผู้แม่นบ่แม่นบ่ขาวขาวผู้ เบิ่งก่อนเด้อเบิ่งก่อนเด้อ โอ้ย พี่น้องเบิ่งนะ เบิ่ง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 เอาตัวนี้ก่อน แน่พี่น้องป้องไปสุขูสู้คน เฮ็ดเอ็ดเลดอยู่แท้นอ โอ้ยคือเป็นตาสั่งแท้ โอ้โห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  ได้อยู่ไหม อือหือ ได้อยู่ เดี๋ยวจังตัดเนาะเอาไว้ก่อน ตัดทีหลัง ตรงนี้ได้บ่นี่ ได้บ่นี่เอาจากดอกนี้ บ่ได้จ้านั่นก็เหลือแต่ขาขาก็เบาแล้วบางคนสวยอันตราย โอ้ยข่อยเลยบ่อยากเมื่อเด้ หัวขาวๆอยู่ซ้าย ใส่ใส่ใส่ เอา เอาเหี้ยซ้ำเบิ่งนี่พี่น้องอ้าย สังกระจายสังกระจายของ ของแม่ โอ้โหย โอ้ย โอ้ได้สำนีบ่นี่นี่ นี่จ้า ขาแน่นนี่ นี่ โอ้โหย เมมก็เต็มบัดนี้ เอาพี่น้องโอ้ผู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 ้ ผู้นี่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 พี่น้องเอ้ยดอกนี้ หมู่นี้ โอ้โหดูขา ถ่ายรูปก่อน อือหือ memory ก็เต็มจ้ะต้องไปลบทิ้ง อันไม่จำเป็น คือวิดีโอยังไม่ได้เฮ็ดกันหลายอีหลีเด้ เนาะแล้วเน็ตอยู่นี่แบบซ่ามากจ้ะเอาใส่นอกมันนี่ใส่ปุ้ยนอกมึงปุ๊จุงพูงอยู่ปุ๊เอา อันนี้ก็เน่าจ้ะ นี่เน่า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  นี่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  มึงนี่ โอ้ย จะไปไกลอยู่ยาย <laughs> น้องมึงนี่มึงนี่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  อือหือ โอ้โห มีอีกไหม ไปต่อไปต่อ โอ้โหสุดมากเลยตรงนี้ ไปต่อ อาจจะตัดขาให้เบิ่งแบบเร็วๆเนาะ อันนี้บ่ได้เลยจ้ะตัดออกเลย ไอ้บ่ได้ตัดให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะเมมไอสิเต็มจ้ะเพราะว่าไอสิเก็บเอาไว้เอ่อต่อคลิปสองนะจ๊ะเนาะตัดออกมา เหลือส่ำนี้จ้ะส่วนมากแล้วขาจะไปหมดเลยอืมขาแบบถึกหนอนกินเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปที่สองนะจ๊ะเด้อบ๊ายบายสวัสดีค่ะ